ตัดข้าวพี่น้อง ตัดข้าวนะครับ เฮ้ย เอาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งใบบัดนี้ ส่วยไทยเพิ่นดับเครื่องแล้วพี่น้องนะครับ เพิ่นใส่ใบยางตัดข้าว อันนี้เขาตัดเช้าเดียวหรือตัดแต่เมื่อวานนี่ นี่
โอ้ย พูดถึงว่าตัดคงไม่หันเลยนะ
ฮะ ตัดว่าหันนี่ คือได้หลายคักแต่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งใบครับ ใบนี่ ใบที่เพิ่นตัดข้าวใบ พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องครับ นะครับ เพิ่นใส่ใบนี่พี่น้อง แต่ว่าต้องระวังดีๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่ใบนี้นะครับพี่น้องเฮานะครับ นี่นะครับ ใบยาวพี่น้อง ใบยาว คือทนแต่เครื่องไหม
ฮะ
ตัวนี้คือทนแต่ อยู่นำ
ทนแล้ว 12 ปีละ
อยู่นำมันบ่มีอัน
ซื้อ 500
คาบูไหมท่าน
ฮะ
อยู่นำคาบูบ่มีไหม
โอ้ย 350
150 เสรุ่นนี้มันบ่มีเลย ฮะ
350
350 คาบูน่ะ เอามันคือสิได้ มันคือบ่มีอยู่ ไปหาซื้อถังน้ำมันก็คือบ่มีรุ่นของมัน บัดทีนี้ก็น้ำข่อยก็ว่ามันรุ่นนี้แล้วเว้ย ป๊าด ทนพี่น้อง ทนคักทนแน่ เพิ่นใส่เครื่อง อันนี้ดัดแปลงเอาตินี่ นี่
โอ้ย เฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนละ
อันนี้ของอันคันเร่ง อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ คันเร่งซิ่งมอเตอร์ไซค์ครับ เพิ่นดัดแปลงใส่เครื่องครับ อันนี้ง่ายๆครับ
เขาสายเขาเกียร์เขา
เออ โอ้ สายเข้าเกียร์รถอันนั้นน่ะ
เออ
โอ้ย สายเข้าเกียร์รถต่างๆล่ะพี่น้อง สายโช้คไหม
บ่ สายละมัน สายมันอยู่ แต่ว่าอันนี้มันนั่นน่ะ
เออ นี่ครับ มือมัน มือเร่งมัน มันเป็นของอันโช้คซิ่งรถเขาเด้เนาะ ซุมเขาแต่งใส่มอไซค์
โอ้ย นั่นน่ะ
เออ นั่นล่ะ เห็นบ่ ป๊าด พี่น้องดัดแปลง ป๊าด ตัวใดปีแล้วก็
คน 12 ปีแล้ว
12 ปี ซื้อ 500
เอ้า
ซื้อ 500
ซื้อของเก่าเขา ซื้อ
โอ้ย พี่น้อง
ของห้างอัน ของอัน
เออ
สร้างปั้นนั่นแหม
ป๊าด
โอ้โธ่ เจ้าคิดเบิ่งของข้าว่าบ่ได้นี่แหม
มันคือทนคักทนแน่เนี่ย ผสมสองที่บ่เพิ่นนี่
สม
สมสองที่ ป๊าด ของข้าว่าเพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยว
แต่ว่าผมเปลี่ยนคาบูสองเที่ยแล้ว
เปลี่ยนคาบูสองเที่ยแล้ว คาบูมันมีขายอยู่ติท่าน
โอ้ย ก็ซื้อคาบูจีนแดงแล้ว 350 มาใส่มันก็ติดรถได้ล่ะ
โอ้ ซื้อคาบูมาใส่ใหม่พี่น้อง โอ้ อย่าถิ่มเด้อกันว่าจังซั่นเด้อ ทนอีหลีติ ก้านก็ทนแม่นบ่
แม่น
ป๊าด
แต่ซื้อมานะมันอัน
เออ
เจ้าละบีก็บ่เคยใส่จักเทื่อ มีแต่ตัดกับ
พี่น้องแต่ซื้อมาจระบีบ่เคยใส่จักเทื่อ ซื้อมา 500 ได้ 12 ปีแล้ว ป๊าด มาคุ้มคักคุ้มแน่แต่ว่าวิธีการใส่ใบอันนี้ท่าน มันคือเป็นอ่อนๆ จังซี่ ตัดได้แต่ใบเขาแม่นบ่
เออ อย่าไปหาตัดหญ้าตัวมันกว้างนะ เจ้าสิแข้งได้จังได๋
โอ้ ตัดใบหญ้าบ่ได้เด้อพี่น้องครับ ตัดได้แต่เขานะครับนี่
มันตัดได้อยู่ คันนั้น สูงๆ ตัดสูงๆ อย่าไปลงต่ำ
เออ เอาเวลาตัดคู่แท้เอาหยังมาตัดกันงามๆ นี่
คนละใบกัน
โอ้ คนละใบกัน แต่ว่าเครื่องนี่ล่ะบ่ติ
เออ กับเครื่องเก่านี่ล่ะ บ่คือว่าสามเครื่องดอก
เบิ่งเพิ่นตัดครับ เส้าเดียวนะครับนี่ ไฮ่นี่นี่มันสิบ่แม่น โอ้ ไฮ่นี่
เดียว
สองงานเด้นี่
30 นาทีไปนี่
บ่พอ 30 นาที แค่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งใบนี่ ใบนี้ราคาหลายปานใดคือเท่า
140 บาท
140 บาท ตัดจวดๆ ได้รวดได้เร็วแท้ เอาพี่น้องเอานะครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งใบตัดข้าว ขนาดข้าวเพิ่นงามๆ บ่มีหญ้าเพิ่นยังตัดพี่น้อง มันต้องตัดครับ เพิ่นว่ามันต้องตัดจั่งใส่ปุ๋ย
ก่อนสิตัดก็เบิ่งหญ้ามันเกิดดอกแล้วก็ใส่เลย
โอ้ ให้หญ้าเกิดดอกก่อนติท่าน
เอาก็เบิ่งหญ้าตัวเนาะ
เอา
เจ้าตัดแล้วแล้วมันก็ต้องมีดอกอีกคือเก่า มันก็ขึ้นอีกแล้วเนาะ โอ้ มันเกิดดอกแล้วมันก็สิไปเลยเห็นตัว
โอ้ ต้องให้มันเกิดดอกก่อน ดอกต้องให้มันแดงๆ จักหน่อยก่อนจังซี่ ขึ้นนำเจ้า
ดอกมาแล้วนี่
แบบเหลืองๆ จังซี่บัดนี้ โอ้ พี่น้อง คันขึ้นดอกเหลืองๆ ตัดเลยเพิ่นว่า
ขึ้นดอกจังซั่น
ครับ โอ้
ตัดแล้วมันก็ตายไปนั่น
โอ้ แบบนี้แม่นบ่
แต่ว่าคันบ่ตัดมันสิล้มทับเขา
โอ้ย มันล้มคักอีหลีนำผมแหม
ก็นั่นนะ <laughs> มันก็ล้มทับเขาแล้วเนาะ
ตัดป่าเขา
บ่ใส่ยา บ่ใส่ยา อันตราย
บ่ใส่ยาอันตราย
เออ
เคยใส่บ่ฉีดยา เคยได้ฉีดบ่ บ่เคยฉีดยา มันอันตรายพี่น้อง เพิ่นว่าลงน้ำก็ยาก อันนี้น้ำนี่ลงได้สบายเลย ตัดเอาแม่นบ่ พี่น้องเอาไปใส่เด้อครับเด้อ นะ แผนนี้นะครับ สูตรนี้ เห็นคนใส่หลายอยู่ เห็นคนลงใน YouTube มาก อันนี้คือบ้านๆ เลยนะครับ จากท่านผู้ช่วยไทย บ้านจอมศรีพี่น้อง มานี่เพิ่นบ่ใส่ยาจักเทื่อ แล้วข้าวเพิ่นก็เป็นข้าวที่ขายเป็นข้าวปลูกได้ คนก็มาซื้อแต่ข้าวปลูกนำลาวนี่ล่ะนะพี่น้องครับ
ซั่วสิไปซื้อน้ำมัน ซั่วสิเอางัวมาเกี่ยไก่ เอางัวออกมา
ครับ
ต้องเขาก็มาตัดนี่ก็สิไปเอาหญ้าตัว
ป๊าด อันนี้สองหน้าเลยเนาะ ปัดปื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 ดไปคือแน่นอน แต่ว่ารวดเร็วคัก <laughs> เอาพี่น้องครับ คันตัดใบข้าวอยากได้เร็ว อยากได้เวลากว้างๆ ใบนี้ แต่ว่าพี่น้องใส่ให้ระวังดีๆ นะครับ ต้องมีแหวนฮองดีๆ นะครับ เพราะมันใบบาง ใบนี้ใบคล้ายๆ ปีก
มันเล็ก
แมลง บ่เป็นหยังดอก คันปลิวปลิวไกลพี่น้อง ให้เบิ่งดีๆ นะครับ ให้ใส่ทนๆ ขันแน่นๆ พี่น้องครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องช่วยใส่ตัดใบข้าว บัดนี้ท่านใบมันหลายๆ ตัดลงนี่ เฮาเอาไปใส่นี่
ปุ๋ย ปุ๋ย อยู่ในนี่ละ
บ่ได้เอาไปใส่เลยแม่นบ่
บ่หลิว
เอา
เอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ เอาให้เป็นแห้งเป็นปุ๋ยไปเลย
โอ้ย ฝนตกมาเดี๋ยวก็จมลงก็เป็นปุ๋ยเบิดนั่นล่ะ
โอ้ เอาหนาๆจังซี่ได้คือกันติ เอาไว้เลยติ
มันบ่หนาดอกนั่นน่ะ คันเฮาตัดต่ำนั่นน่ะ คันแม่นเราไปตัดแต่ใบปลายมันจัดๆๆ มันก็ค้างเขา มันก็ตายเท่านั้นเนาะ อ๋อ คันเฮาตัดต่ำๆไปค้างมันทั่งขึ้นต้นไม้มันยังดันดินขึ้นได้
โอ้โห พี่น้องฟังไปนะครับเด้อ นี่วิชาความรู้ของพี่น้องเฮ็ด
ฮอดยามเอาหมากเอาฮวงก็ล้มเบิดเท่าแล้วเนาะ
โอ้ เพิ่น นี่ครับพี่น้องครับ คนเว้าให้เล่าว่าส่วยไทยผีบ้า ไปหาตัดข้าวงามๆ แต่ว่าเพิ่นว่าโตเพิ่นว่าบ่ได้บ้า เพิ่นตัดตอนข้าวให้มันงาม เทื่อสิฮอดยามเอาหมากเอาฮวง มื้อนี้สิได้เกี่ยวข้าวบัดทีนี้
เดือนตุลาก็ได้เกี่ยวแล้วนี่
เดือนตุลาก็ได้เกี่ยวแล้ว ข้าวหยังนี่ปีนี้ใส่ข้าวหยัง
15
ใส่ข้าว 15 พี่น้อง โอ้ย ข้าว 15 งามปานนี้ยังตัด อ่อนซ้อนเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเกษตร เพิ่นลองเบิ่งคักแล้วนะครับ อันนี้ดีแม่นบ่ท่าน
โอ้ย ก็ดีกว่าแล้วเนาะ
อันนี้ดีกว่าครับ แต่
สิมาฉีดยาฆ่าหญ้าก็แถมหญ้าก็ยังขึ้นคือเก่าอยู่ เจ้าของการอันตรายเจ้าของโอเค
เออ
หญ้าก็บ่ได้ให้ควายกล้วยนำกันแท้
นั่นแหละ ผมสังเกตเบิ่งแล้ว
ตัดไปก็ยัง
ผมสังเกตคือเก่า เฮ็ดจังได๋จังเป็นจังซั่นเนาะ มันสู้แบบนี้บ่ได้พี่น้อง กำจัดโดยการตัด โอ้ งามพี่น้องครับ ตัดแล้วพาพ่อแม่พี่น้องมาลอยรีวิวอีกอยู่ดอก
มันขึ้นเด้อบาดจังถ้าเบิ่งใหม่มาถ่ายเอา
ครับ จังถ้าเบิ่งใหม่จังมาถ่ายเอา
เออ บัดมันขึ้น
อ๋อ คือสิเป็นพระเอกหลายเทื่อแท้
ว้าย คันยามมันขึ้นนี่ เขาจะมาเบิ่งมันสิมีหญ้าบ่
เอาพี่น้องครับ มื้อนี้พิกัดอยู่ที่บ้านจอมศรีนะครับ ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วยไทยตัดหญ้าด้วยใบข้าว ด้วยใบตัดข้าวที่คล่องแคล่วว่องไว
ครับ
นะครับ
ถ้าเฮาตัดแต่ปลายมันเลย พวกใบพวกหญ้ามันก็ปกเข้า มันก็ทับ มันก็เน่าหมักหมม คันเฮาตัดต่ำๆนี่เนาะ บาดนี้เวลามันแห้งมันก็เบา มันถ้ามันทั่งหน่อขึ้นมาก็ขึ้นได้เบิดนั่นแหละ
โอ้ ครับพี่น้องครับ
ซุมนี้ก็เป็นปุ๋ยไปในตัว
นี่ มื้อนี้พามาฟังสาระดีๆ ในการตัดใบข้าวของท่านผู้ช่วยไทย ท่านเป็นเกษตรตัวอย่างครับพี่น้องครับ ท่านเป็นเกษตรตัวอย่างได้รับการสร้างแนวอบรมมาหลายหม่องหลายบ่อนแล้วนะครับ มื้อนี้เลยพาพ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งการใช้ชีวิตแบบพอเพียง นำท่งนำท่า เฮ็ดไร่ไถนานะครับพี่น้อง ก็จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอให้พี่น้องเอาไปคิดเบิ่ง เอาไปปฏิบัติเบิ่ง
เขาฉีดยาฆ่าหญ้าล้วนๆ
ดัดแปลงกันเบิ่งพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณ ขอสวัสดีครับ